สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะน้องแป้งจะมาถ่ายคลิป เออมาที่วัดอีกแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้มารับพี่สาวนะคะก็เป็นหลานสาวของคุณแม่เนาะ ก็วันนี้ออกกรรมฐานแล้วนะคะน่าจะนั่งเข้ากรรมฐานประมาณสิบวันนะน้องแป้งก็ไม่ได้นับวันเลย คิดว่าประมาณนั้นนะคะก็ตอนนี้เอาข้าวของอะไรไปทำบุญกัน เราก็จะมีทั้งข้าวสารเนาะเพราะว่าเราเป็นเจ้านาเออมีข้าวสารแล้วก็มีผลไม้เออมีฟักทองด้วยนะคะนี่ไปกันแล้วเดี๋ยวน้องแป้งตามไปเลยดีกว่านะคะหน้ากากพร้อมอะไรพร้อมนะคะเจลล้างมือพร้อมนะคะ ฮัลโหลสบายดี
สวัสดีค่ะ
ไปอานัทเอ้ยหน้ากากเอาก่อนเอาก่อน ไปค่ะ โอ้ยไม่ได้เอากระจกออกเอากระจกปิด <laughs> เอ้ยคิดว่าประตูไม่แน่น ข้างหลังแน่เลย เออ โอเคเรียบร้อยไป
วันนั้นเลยยุกอ่ะ ช่วงเขาหนาหน้าหนู
นี่เอาข้าวสารมาด้วยนะคะ
คนทำไร่ทำนาก็ต้องเอาข้าวสารมา
เนาะเพราะว่าเป็นเจ้านาเจ้าเข้าใช่ปะ
จะเข้า
นี่เยอะเลย นะคะ รอเวลาก่อนนะคะ โอ้อันนี้ในส่วนของคุณป้าเหรอโอ้ทำไมลูกใหญ่จังอ่ะ
นี่สองเมียหวานนี่เมียหวานนี่ของไทยน่ะนี่
อันนี้ของไทยอันนี้ของไทยใหญ่ปะ ป้าเอาออกดูโอ้ใหญ่มาก
นะในอันเมืองไทยนี่เออใหญ่
โอ้เมืองไทยนี่ใหญ่มากเลยเนาะโอ้ยเมืองไทยใหญ่ เมืองไทยก็ใหญ่
นี่เป็นถั่วเลียงเชื่อพันธุ์เมืองเขตนั่นน่ะนะ
ถั่วลิสง อันนี้ของจีนอันเนี้ยพันพันของจีนเหรอ
อืม
นั่งรอ กิน โอ้อร่อยอ่ะ อืม เจมเจมก็คือหวานพอดีพอดี ไม่กล้าพูดดังเพราะว่าเป็นที่วัด
กินกำพกปากไอ้กำ
เฮ็ดหาตาให้หนู เฮ็ดหาตาคำโทรศัพท์กันอะไรอ่ะ
ก็ตอนนี้นะคะ คือแบบทางวัดให้เราไป รับ ประทานอาหารนะคะไปทานอาหารที่ โรงอาหารก็ เราจะเดินไปกันนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันออกแล้ว
เฮ็ดในเปิ้นเฮ็ดให้ผูกก็เจ้าว่าให้พวกก็หันเปิ้นเอาตัวลงปักไว้แก่จะมันกลางนางอะเตียนเฮาลง
คือแบบเราต้องทำมากินเองเนาะไม่ใช่เราต้องไปเอาแล้วก็มากินเองนะคะ
เอาก็แล้ว
เจอฝนแล้ว
เนี่ย
ไป เดี๋ยวต้องตักข้าวไปกินเองนะคะ อันนี้เป็นใน ห้องครัวปะ ไปมีหลายอย่างเลยเนาะ
เขาเว้ย
เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวก่อนนะคะ
มาอันนี้เป็นอะไร
ที่ดูข่าวเนาะ
เนี่ย
โอ้ยลงเนี่ยมาปักไหม
เคยไปมาดู
อ๋อใช่
ปลูกในสวน
ไม่สนเนาะ
เขาย่อกี่ไง เขากะ
เขาจ้อง
เขาจ้องอ่ะ
อ๋ออันนี้
เป็นไทยเข้าครับ
ยกกี่ ที่ออกมาในเนี่ยว่ะ
อ๋อที่ออกมาเลยอ๋อมามาฮับเนี่ยครับเหรอเนาะ
มาฮับเนี่ย
มาต้าเลย
อ๋อ
อะไรครับเตรียมเตรียมได้ปันกันเนาะไล่
เขา
เขา
เขาหมื่น
ชื่อชื่อสังครับ ใส่ชื่อสังครับ
ชื่อลุงมาปะพ
ใส่ลุงมาปลาพอง
ลุงมาดฟ้าพอง
ลองก็เปลี่ยนมาทางหน่อยเนาะ
ลุงมาปะ
มาประฟังหาปันขาทำหาปัน
อ๋อกำลังรับเป็นพ่อ
ก็ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็มาทำบุญ เออมานั่งรอที่นี่เลยมา ฝนตกค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ ยาเซ่ ไม่เชียร์ปะ อืมก็อันนี้น่าจะอยู่ไว้อยู่ที่นี่เนาะปฏิบัติที่นี่ นะคะ อยากอยากเห็นบรรยากาศตอนที่แบบว่าเออจะเป็นยังไงเนาะ ไหนบอกอะ อ๋ออันนี้ที่เอาไปใน อ๋อ เอาไปให้แม่เชียร์ใช่ปะอ๋อจะเป็นใส่กระด้งอย่างนี้เนาะเอาเป็นชุดเป็นชุด โอ้ยป้าแสง มาหาบหลานเออหลานนี่แม่
อ๋อร้านเนี้ย
มาจอยในนี่เนาะแล้วลอยเนอะ อุ้ยมาเป็นสายเลย อันนี้เลยเวลาแล้วไงเนาะ สิบเอ็ดโมงจะเอาเข้าไปอันนี้คือเอาออกมาแล้ว ต้องเงียบๆหน่อยนะคะ เป็นชุดเป็นชุดเนี่ย อ๋อ
พักมีหลายๆเมลกันแน่นอน
กับข้าวหลายอย่างมากเลยเนี่ย
ทำด้วยนี่นะโยม ทำด้วยสาวอ่อนนะนะ อืม เดี๋ยวเข้าหลายอย่าง
กับข้าวน่าจะหลายอย่างอยู่
ทำด้วยต้องดัง ไม่ถามภาษาคำยังไง
ต้องค่อยๆนะคะเนี่ย ไม่งั้นนี่ลื่นนะคะ ฝนตก
ตกหน้าตกตา
มีประมาณสี่ห้าสิบเนาะ
อ่าอันเอานั่นออกให้เหรอหึงยิบให้เหรอหมอโหนางโม่เออนางโม่มันนางอ่ะ
ตอนนี้เป็นช่วง ระหว่างรอนะคะนั่งรอกันทุกคนเลย
หึงยิบไปเหรอตาตีหูวางยิบอันนั้นไว้
กับแม่ๆที่มารับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติลูกหลานใครนะคะ
อันนั้นนู้นล่ะอัน
ก็
แทน เคารพธงชาติอ่ะ
จะมารับมาให้กำลังใจนะคะ
อันเผยยายเขียวมาตั้งนางส่งไข่หรอ
แม่เฒ่าก็มารับหลานสาวด้วยนะคะ
เออแค่นั้นเนาะ
ตอนนี้น้องแป้งก็
เออ
มาด้วย วันนี้ขับรถมาสองคันกับอานัทด้วยนะคะ
ยิบไว้อันนั้นเห็นละ
พรุ่งนี้มาอีก
พรุ่งนี้มาอีกวะ
พรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่ง
เออ
วันนี้วันออกพรุ่งนี้วันกลับบ้าน
เนาะ โอเค
พรุ่งนี้เช้าวันนี้อ่ะ
พรุ่งนี้เช้ากว่านี้เหรอ วันนี้เราได้คุยกับเขาแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันออก พรุ่งนี้เป็นวันกลับนะคะ สองวันนะคะ
ก็หาสิวันเต็มมันไหน
แต่วันนี้รู้สึก เอ่อ รู้สึกปลื้มใจตรงที่เอ่อ
<laughs>
เขาไป อะไรอะ เขาไปเก็บ
ผมแห้งว่าอยาก
อันที่แบบเวลาไปส่งอาหารแล้วก็เอาออกมาเนาะ เออ ก็ดีนะคะ หนึ่งคนหนึ่งห้อง แล้วก็อาหารหนึ่งชุด เออ นะคะ ตอนนี้ก็ มาเอาเสื้อผ้าออกนะคะ เพราะว่าเขาจะให้มาแค่สองคนนะคะ เป็นห้องเป็นห้องอย่างนี้นะคะ เบอร์ที่สอง เดี๋ยวช่วยคุณป้าเอาออกก่อน ใจวะเบอร์สอง ในห้องเก็บไปแล้ว เก็บเรียบร้อย อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวเนาะ ก็ต้องมาพักที่นี่หนึ่งคืนเนาะ ก็ตอนนี้นะคะเรากลับมาพักที่บ้านคุณป้าแล้วนะคะ ซึ่งเราไปรับพี่สาว แต่ว่าวันนี้เป็นแค่วันออกนะ แต่ยังไม่ใช่วันกลับนะคะ ก็คงจะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน แต่เรากลับมาจะมากินข้าวซอยกันนะคะ เพราะว่าคุณป้าทำไว้รอแล้ว ก็จะเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ บ้านๆนะคะ ก็วันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศที่เอ่อน้องแป้งอาจจะเคยถ่ายลงไปแล้ว เป็นเป็นวันที่พี่เขาไปนั่งเนาะ แล้วก็คลิปนี้เป็นวันที่พี่เขาออกแล้วนะคะ ก็ไปนั่งปฏิบัติธรรม สิบวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกิน กิน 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 กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมล้างผักชีกัน แล้วก็ ล้างกะหล่ำปีด้วย อ่าสวยนะนะ
อืม
สวยแท่งเรามา
แล้วเออลำคนใส่ป่ะนะ
อืมมันหมดเตอะ
ให้ให้ให้อยากได้หมดอ่ะ
<laughs> ล้างน้ำนำนำนะ
มัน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 บ่เต็มอ่างฮะ
มา น้องแป้งจะมาเตรียมซอยให้ โอ้นี่ไงหมอกนิ้วก็มีน้ำน้ำหมอกนิ้ว
อืม
ดอกงิ้วนะ หมอกก็คือดอก เอาซอยลอกกันจะไหนอะ
อ่าใช่ก็ใส่ในหวานนะ
เซเซ
ถ้ามีไผ่วะ
ไป
ป้อมไผ่ก็เอากัดมากินเลยเลยก็กัดมันไม่ป้อมไผ่ก็เออด้วยแน่ไม่ไผ่ก็
อีโตโอโล
ไผ่อะ ไผ่วะ
ไป
ไปสินั่นที่เนาะ
กินแหน่รอ
อืมปรุงมะนาวอ่ะมันได้ละมากินข้าวซีนเลย
อีปอมมากค่ะ
เพราะว่า
ถ้าเล่นมันอยู่รีบอะแต่มันอยู่เพื่อนนั่นนั่นเว้ย
เพราะว่ามาเวลามาปลูกตัวเนาะปากท่านไก่เนี่ย
ก็เหมือนปลองก่อนออกอะไรก็เขาก็มาเป็นชายนะคะเขาอย่างนี้มาเป็นสิ่งไรก็เหมือนนั้นคนเขามาต้องคุณเขาเขามาแล้วเขามาเรียนเนาะ
อืมคนเทศเข้าคนเทศออกก็ออกไปหล่นไม่ได้ซ้ำก็เลยกับตัว
เนาะ
เอออัน
โอ้ยถ้วยก๋วยเตี๋ยว
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันปะนี่สองคนเรา
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเหมือนเราจะหิวกันเลย
เหมือนจะหิวไม่ใช่เหมือนจะหิวหิวเลย
เหมือนจะหิวไม่ใช่หิวจริงๆเลยใช่ไหมโอ้ดูดูดูถ้วยกับคนนี่
หิว อันนี้ข้าวอันนี้ข้าวอะไรนะ ข้าวเที่ยง
ถ้าเที่ยงดูเวลาก่อน
ก็มีพักกี้มัน ใส่ละไอ้แป้ง
ก็ใช่ไงมันมันมันเลยเที่ยง
ฮะ
ก็มีพักกี้มัน
แล้ว
เออฟังมีพักกินนี่จริงนี่
นั่นแหละนั่นมา
โอ้ดู
ลูกกะมีมือนี่
ดูคนกับถ้วยนี่คือแบบไม่เหมาะกันเลยเราจะเติมพริกอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
นิ้ว วางเครื่องกันนะ โอ้ยอันนี้ก็ใส่หน่อยขอพริกหน่อย
ใส่ดิบมาเหรอ
เอาไปเลย
โอ้
วู้
นิ้วได้เปิดปล่อยให้มองก่อนนะ
วู้
มันไม่น่ะรู้ปล่อยให้มาบนตัวมารู้
เดี๋ยว
ใส่ใส่ผักลงไปเลย
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเยอะเกินอ่ะ
ลงคนกับถ้วยนี่คือแบบไม่เหมาะกันเลยแต่เราจะกินให้หมดเราเพิ่มน้ำหนักอ๋อน้ำหนักด้วย
กินให้หมดเลย หิวมาพร้อมกับความความหิว
น้ำหนักย้อนน่ะกินน้ำ
หืมดู
โอ้โหดู
ก็มันในเกี่ยวไหนก็มันเหนียวอ่ะพวกกันเลยยกมาซื้อไหนยกไหน
เออ
กับเป็นกันกัน
ก็เปลี่ยนกันนะนะ
มะนาว
เตี๋ยวเยอะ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 ดูหน้ากับถ้วยก๋วยเตี๋ยว
สองคนยกดู
ใช้พี่เทก็เลย
บ่เท่าละห้ามเสือปัน
ยกไปดู
เกินน่ะของเมียไหม
ฮะ
มีกินมา
มันกินเตื้อ
คนกินก็คือมากินแนวหรอ
เออมันก็มาแซวว่าหิวละกินละ
อืม
กินอะในรู้อื
โอ้เสียบ
มันต้องเพิ่มเกลือนิดหนึ่งป่ะ เนาะ
อ่าแต่ว่าว่าสุดเดียวใส่ยังไงเอาจิ้มได้หมดบ่เจมาว่ะ
เติมเกลือต้องกินเกลือเยอะหน่อย
รสเอาไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ กินเกลือ เอาเลย โอ้โหแต่ปัญญาเดียว
เราก็กินได้สองจุด
ฮะ
เขาซอยในปืนเอาอ่ะ
ไปปัญญาใส่แบ่งอู้กัน
ปืนขึ้นมา เขาป้อมมากกว่ากัดการมาซื้อเขาซอยหน่อย
ไก่ยังสึกผิดอ่ะเนาะ
เขาซอยในใบอีกินอะไรเอออะไรเขาซอยหมดนะเขาซอยในใบมันโคกินอะไรอาบานเออ กินไว้เนี่ยสุนละสุนนัก มันขึ้นหวานนะอืม อ๋อพี่
โอ้กี่มาก่อนนำถอดเสือเทียงในที่นั่นเนาะ
ไม่อร่อยมากเลยอ่ะเหมือนเราหิวจริงๆอร่อยเพราะความหิว
เอ้ยใช่ใช่ ชิมพุ่มไหม พุ่มใช่ไหม น้ำ ชิมพุ่ม
น้ำเงี้ยวต้องมาพร้อมกับกากหมู
ประมาณนี้พุ่ม
เอาไปนึ่งกันข้าวเซนก็เดี๋ยว
อืม